พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า เข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศ วิ่งแข่งจนถึงสุดปลายทาง รักษาหลักความเชื่อนั้นไว้ และรักในการมาปรากฏขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะได้รับบำเหน็จของพระคริสต์เป็นมงกุฎแห่งความชอบธรรม สัปดาห์ที่ 3 รักษาหลักความเชื่อนั้นไว้ วันพุธเลขโรมัน 4 ใน1ติโมเธียวบทที่ 6 ข้อ 12 ขอ เปาโลกล่าวต่อไปว่าจงยึดฉวยชีวิตนิรันดร์ไว้ให้มั่น ท่านได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นี้แล้ว อาราบิก1ถ้าจะเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศเพื่อหลักความเชื่อในชีวิตคริสเตียนนั้น เราจำเป็นต้องยึดฉวยชีวิตนี้ไว้ให้มั่น คือชีวิตนิรันดร์ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ และไม่เชื่อพึ่งในชีวิตมนุษย์ อาราบิก2เราไม่เพียงเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศเพื่อหลักความเชื่ออย่างเป็นทัศนะภายนอก แต่ยังเข้าสู่การสู้รบนี้อย่างเป็นทัศนะภายใน โดยการยึดฉวยชีวิตนิรันดร์ไว้ให้มั่น อาราบิก3เราต้องยึดฉวยชีวิตนิรันดร์ไว้ให้มั่น จากนั้นเราจึงจะสามารถเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศเพื่อหลักความเชื่อนั้นได้ สัปดาห์ที่ 3 วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1ติโมเธียวบทที่ 6 ข้อ 12 จงเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศเพื่อหลักความเชื่อนั้น จงยึดฉวยชีวิตนิรันดร์ไว้ให้มั่น ท่านได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นี้แล้ว และยังได้แสดงการยอมรับอันดีต่อหน้าพยานหลายคน 1ติโมเธียวบทที่ 6 ข้อ 19 เพื่อเป็นการสะสมทรัพย์ล้ำค่าสำหรับตน เป็นฐานรากอันดีในอนาคต เพื่อเขาจะได้ยึดฉวยชีวิตอันแท้จริงนั้นไว้ การสู้รบเพื่อหลักความเชื่อหมายถึงการสู้รบเพื่อแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่คือการสู้รบเพื่อพระคริสต์ในฐานะการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้า และเพื่อคริสตจักรในฐานะที่เป็นพระกายของพระคริสต์ ชีวิตนิรันดร์ใน1ติโมเธียวบทที่ 6 ข้อ 12 ก็คือชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้างของพระเจ้า ซึ่งเป็นนิรันดร์ คำว่านิรันดร์มีนัยยะถึงเนื้อแท้มากกว่าองค์ประกอบแห่งเวลาของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นั้น หากเราต้องการเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรา โดยเฉพาะในการปฏิบัติของคริสเตียนแล้ว เราจำต้องยึดฉวยชีวิตของพระเจ้าไว้ให้มั่น และไม่พึ่งวางใจในชีวิตมนุษย์ของเรา ดังนั้นในหนังสือ1-2ติโมเธียวและติโตจึงได้เน้นย้ำถึงชีวิตที่นิรันดร์ครั้งแล้วครั้งเล่า การที่จะสำเร็จแผนการบริหารของพระเจ้า ซึ่งเกี่ยวกับคริสตจักรดังที่ได้กล่าวไว้ในหนังสือ1ติโมเธียว และต่อต้านแนวโน้มในการเสื่อมถอยของคริสตจักร ดังที่กล่าวไว้ในหนังสือ2ติโมเธียว อีกทั้งรักษาแบบแผนอันดีงามในการดำเนินชีวิตคริสตจักร ดังที่ได้กล่าวไว้ในติโตนั้น ชีวิตจึงเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่จำเป็นต้องมี เลือกอ่านข่าวสาร เราได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้าแล้ว เดิมทีเราเกิดมาจากชีวิตธรรมชาติของมนุษย์ แต่เมื่อเราถูกพระเจ้าเรียกในพระคริสต์แล้ว เราก็ได้รับการบังเกิดใหม่โดยชีวิตนิรันดร์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า การยอมรับอันดี ชี้ถึงหลักความเชื่ออันดี หรือกิตติคุณทั้งหมดที่คริสเตียนเชื่อ เราทุกคนควรจะแสดงการยอมรับอันดีเช่นนี้1 ติโมเธียวบทที่ 6 ข้อ 11 ถึงข้อ 12 คือบทสรุปอันมหัศจรรย์ของพันธสัญญาใหม่เกือบทั้งเล่ม คนของพระเจ้าควรมุ่งแสวงหาความชอบธรรม การอยู่ในธรรม ความเชื่อ ความรัก ความอดทน และความอ่อนโยน เขาควรสู้รบเพื่อแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้า และยึดช่วยชีวิตนิรันดร์ไปให้มั่น เรื่องทั้งหมดนี้ก็คือด้านต่างๆที่เป็นธาตุแท้แห่งพันธสัญญาใหม่ ทุกวันนี้เราจำต้องเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศเพื่อหลักความเชื่อ นี่ก็หมายความว่าเราจำต้องสู้รบเพื่อพระคริสต์ผู้เป็นการแปรสภาพอันเป็นรูปธรรมของพระเจ้า และเพื่อคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์ นอกจากนี้เราไม่เพียงต้องสู้รบในด้านทัศนะภายนอก แต่ต้องสู้รบอย่างทัศนะภายใน โดยการยึดช่วยชีวิตนิรันดร์ไปให้มั่นด้วย เราไม่ควรกระทำสิ่งใดโดยแยกออกจากชีวิตนี้ เราควรพูดกับสามีหรือภรรยาของเรา และกับลูกๆของเราไม่ใช่โดยชีวิตธรรมชาติ แต่โดยชีวิตนิรันดร์ กระทั่งในเรื่องของการซื้อรองเท้าคู่หนึ่งนั้น เราก็ควรมีชีวิตเป็นอยู่ตามชีวิตนิรันดร์ ซึ่งเราได้ถูกเรียกให้เข้าสู่นั้นด้วย ในฐานะที่เป็นติโมเธียวในวันนี้ เราต้องยึดช่วยชีวิตนิรันดร์ไว้ให้มั่น ใน1 ติโมเธียวบทที่6ข้อ12 เปาโลกล่าวเป็นพิเศษว่า เราได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นี้แล้ว ไม่มีหนังสือเล่มใดในพันธสัญญาใหม่ที่กล่าวว่า ท่านได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นี้แล้ว ท่านตระหนักไหมว่าท่านได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์แล้ว ชีวิตนิรันดร์นี้ไม่ได้ชี้ถึงพระพรในอนาคตเป็นหลัก การถูกเรียกเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นั้น ไม่ได้หมายความว่าเราได้ถูกเรียกให้รับสุขพระพรที่อยู่ในสวรรค์ ชีวิตนิรันดร์ควรจะเป็นชีวิตของเราในวันนี้ คือชีวิตที่มีเพื่อการดำเนินชีวิตประจำวันในปัจจุบันของเรา โดยการบังเกิดครั้งแรกของเรา ซึ่งก็คือการบังเกิดทางกายภาพนั้น เราได้รับชีวิตฝ่ายอาดัม แต่เนื่องจากเราได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์แล้ว เราจึงไม่ควรมีชีวิตเป็นอยู่ในชีวิตฝ่ายอาดัมและชีวิตธรรมชาติอีกต่อไป จริงอยู่ที่เราต้องเป็นมนุษย์จริงๆ กระทั่งเป็นมนุษย์อย่างพระเยซู แต่เราต้องไม่อยู่ในชีวิตธรรมชาติของเรา ในทางตรงกันข้าม เราจำต้องดำเนินชีวิตมนุษย์โดยชีวิตที่นิรันดร์ เราได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนี้แล้ว และบัดนี้เราก็จำเป็นต้องดำเนินชีวิตนี้ ข้าพเจ้ามีภาระอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องของการถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ ข้าพเจ้าห่วงใยเป็นพิเศษต่อวิสุทธิชนที่รักเหล่านั้น ที่ได้ถูกทำให้เบี่ยงเบนไปจากชีวิตนิรันดร์ซึ่งเราได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ และคนเหล่านั้นที่ถูกครอบงำด้วยสิ่งของอย่างอื่น เราได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์แล้วอย่างเฉพาะเจาะจง ชีวิตนี้ซึ่งก็คือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ อันที่จริงแล้วก็คือตัวของพระเจ้าตรีเอกภาพเอง เราได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์แล้ว บัดนี้เราจึงควรยึดฉวยชีวิตนี้ไว้ให้มั่น ดำเนินชีวิตออกซึ่งชีวิตนี้ และให้ทั้งตัวของเราประพฤติตามชีวิตนี้ เลือกอ่านค้นคว้า บทเรียนชีวิต1ติโมเธียวตอนที่ 12